สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานนะว่าฮาร์เวิร์ดเว็บหัวหน้าคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของเกาะอังกฤษนะครับได้ดำเนินการอย่างโปร่งใสด้วยการยอมรับความผิดพลาดในการตัดสินครั้งสำคัญต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยได้แจ้งกับสโมสรเป็นการภายในว่าการที่ผู้ตัดสินได้ตัดสินไม่แจกใบแดงให้กับนาธานคอลินกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจต่อสาธารณะเพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างปัญหาดราม่าเนี่ยแต่สโมสรนะครับก็มีการประเมินผลกระทบที่เกิดจากความผิดพลาดในการตัดสินดังกล่าวอย่างจริงจังและการตัดสินที่ผิดพลาดครั้งนี้เนี่ยมันก็ส่งผลให้อโมริมนั้นยิ่งมีแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามนะครับการยอมรับความผิดพลาดของสมาคมฟุตบอลผู้ตัดสินฟุตบอลอังกฤษครั้งนี้เนี่ยมันก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในบริบทปัจจุบันของปีศาจแดงเนื่องจากรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมของแมนยูนั้นกำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลมากๆทั่วทุกมุมโลกเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่สโมสรแมนยูซึ่งเก้าอี้กุนซือรายนี้เนี่ยก็ถูกชาบี้ เอร์นันเดสแล้วก็โอลิเวอร์ การ์เนอร์จ้องมองอยู่นะครับนอกจากนี้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยยังได้รายงานเสริมเพิ่มเติมอีกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นชื่นชมในความตรงไปตรงมาและความโปร่งใสของฮาร์เวิร์ดเว็บที่กล้ายอมรับความผิดพลาดซึ่งได้ออกมาเปิดอกแล้วก็เป็นทิศทางที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันมากขึ้นระหว่างสโมสรกับองค์กรผู้ตัดสินซึ่งในยุคนี้นะครับที่มันมีเทคโนโลยีอย่างเช่น วี เอ อาร์ เนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างมากการที่องค์กรคณะผู้ตัดสินนะครับได้ออกมายอมรับความผิดพลาดอย่างรวดเร็วแบบนี้ก็ถือเป็นความพยายามในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของสโมสรและก็สาธารณชนต่อการทำงานของผู้ตัดสินแต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับรูเบน อโมริมและก็แมนยูแล้วก็ต้องยอมรับผิดนี้ที่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขผลกระทบที่เกิดขึ้นในสนามได้แล้วนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากไมค์คีแกนนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังประสบการณ์สูงของแมนยูกำลังตกอยู่ในช่วงพิจารณาอนาคตหลังจากที่สัญญาของเขากับแมนยูจะหมดลงในสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพั พันยี่สิบหก ซึ่งว่ากันว่านะครับแม็กไวร์เนี่ยมีสิทธิ์พูดคุยกับสโมสรนอกเหนือจากประเทศอังกฤษตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปได้เลย ซึ่งตอนนี้นะครับแม็กไวร์เนี่ยก็ตกเป็นเป้าหมายของสโมสรอัลนัสเซอร์และก็สโมสรอัลอิตติฮัดในลีกซาอุดิอาระเบีย ซึ่งหากเขาย้ายไปอาจจะร่วมงานกับเพื่อนเก่าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งก็ได้ ฤดูกาลนี้นะครับแม็กไวร์เนี่ยไม่ได้เป็นตัวจริงของทีมเป็นประจำนะครับและก็ต้องสลับลงเล่นกับเรนิเยโรนักเตะดาวรุ่งที่ทีมซื้อมาจากเรียวทำให้โอกาสลงเล่นของแม็กไวร์นั้นลดลงอย่างต่อเนื่องส่งผลต่อโอกาสติดทีมชาติอังกฤษเช่นกันแม้ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์จะเคยใช้เงื่อนไขขยายสัญญาของแม็กไวร์ออกไปอีกหนึ่งปีแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเสนอสัญญาใหม่สำหรับการต่อสัญญากับแม็กไวร์อีกครั้งทำให้อนาคตของเขาเนี่ยยังไม่ชัดเจนกับปีศาจแดงและก็มีการคาดการณ์กันว่าจะมีการเจรจาเรื่องอนาคตอย่างจริงจังในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้นอกจากนี้สโมสรแมนยูนั้นก็ยังมีข่าวว่าสนใจเสริมทัพครั้งใหญ่ทั้งการติดตามอเล็กซานเดอร์ฟาฟโลวิชกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็จับตามองฟองเฟเดริโกบาเบเดกองกลางสารพัดประโยชน์ของเรอัลมาดริดซึ่งแสดงให้เห็นว่าทีมเนี่ยกำลังวางแผนเสริมทัพเสริมความแข็งแกร่งอย่างลับๆแล้วก็อย่างรอบคอบสำหรับฤดูกาลหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก ดีเฟนซ่าเซ็นทรัลนะครับที่เรามารายงานว่าสถานการณ์การย้ายทีมของเฟเดริโก บัลเบเดกองกลางสารพัดประโยชน์ของเรอัลมาดริดดูเหมือนจะจบลงอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรมาดริดเนี่ยได้ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการค่าตัวสำหรับบาลเบเด้เนี่ยเป็นสถิติโลกถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรหรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หากสโมสรแมนยูหรือสโมสรสเปอร์ต้องการคว้าตัวดาวเตะชาวอุรุกวัยรายนี้ไปร่วมทีมก็ต้องจ่ายตามที่เปเรสนั้นร้องขอ ซึ่งว่ากันว่านะครับในตอนนี้สโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะขายบาลเบเด้ออกจากทีมเลยแม้จะมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าสโมสรแมนยูยินดีจะยื่นข้อเสนอสำคัญราว แปดสิบ ล้านยูโรก็ตามอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าบาลเบเด้จะมีค่าตัวที่สูงเนี่ยแต่ถ้าว่าความสนใจจากสโมสรในเกาะอังกฤษนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งเล็กน้อยที่บาลเบเด้เคยแสดงความคิดเห็นว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นเป็นแบ็คขวาและก็มีข่าวลือว่าเขาปฏิเสธที่จะลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามนะครับบาลเบเด้เนี่ยก็ได้ปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวไปแล้วซึ่งในเกมล่าสุดนะครับที่เรอัลมาดริดเอาชนะบียาเรอัลไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งทางชาบี้อลองโซผู้จัดการทีมของมาดริดเนี่ยก็ได้ออกมาตัดสินใจส่งบาลเบเด้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาจำเป็นตลอด เก้าสิบ นาทีและก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมอีกด้วย ซึ่งในนัดนั้นนะครับทางบาเบเด้นั้นก็ได้รับคำชื่นชมจากชาบี้อลองโซด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยพร้อมสำหรับทุกตำแหน่งที่จะเล่นให้กับสโมสรเรอัลมาดริดและยังมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยไม่บ่นไม่อะไรทั้งนั้นแถมเขายังทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีมากอีกทั้งในนัดนี้เนี่ยทางบาเวเด้นะครับก็ได้ไปถึง แปดจุดห้า คะแนนกันเลยทีเดียวเพราะว่าเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดแต่กลับสร้างผลงานได้ดีนะครับแม้ว่าฟอร์มอันยอดเยี่ยมของบาเวเด้ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีกำลังใจในการยื่นข้อเสนอแต่แหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังระบุเสริมเพิ่มเติมอีกว่าสโมสรแมนยูเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะได้เซ็นสัญญากับบาเวเด้เนื่องจากว่ามาดริดไม่มีแผนจะปล่อยและนักเตะเองก็ไม่มีแผนจะย้ายเหมือนกันอีกทั้งกุนซือใหม่อย่างชาบี้อลองโซก็อยากจะเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้กับทีมด้วยเพราะว่าเป็นคนที่สามารถเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดีลของบาเบเด้กับแมนยูนั้นไม่ต้องคิดไกลไปเลยนะครับทุกคนตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะดูเหมือนว่าทางมาดริดไม่ปล่อยแน่ๆเพราะดูเหมือนว่าทางบาเบเด้เองเนี่ยก็เหมือนจะเป็นลูกรักของเปเรสไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากโทเบียสอัลซาเฟลนะครับผู้สื่อข่าวของบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูกำลังตั้งตารอที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซานดราบราฟโลวิชกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของบาเยิร์นมิวนิกโดยว่ากันว่าสโมสรแมนยูนั้นให้ความสนใจอย่างจริงจังแม้จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ตามโดยว่ากันว่านะครับบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากหลังจากที่เขากำลังพัฒนาแล้วก็มีความมั่นใจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูนั้นก็ยังไม่แน่นอนหลังจากที่ฟอร์มการเล่นของทีมยังไม่คงที่สักเท่าไหร่ แม้ว่าจะมีการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามแต่ทีมเนี่ยก็ยังคงมีปัญหาเรื่องการขาดกองกลางตัวรับที่มีคุณภาพอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้จะมีข่าวเสริมทัพกับผู้เล่นรายอื่นในตำแหน่งกองกลางเนี่ยทางสโมสรแมนยูเองนะครับก็ยังให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับคาร์ลอสบาเลบากองกลางจากไบรตันอยู่ซึ่งว่ากันว่าเนี่ยพวกเขารอเวลาที่จะเซ็นสัญญากับบาเลบาในช่วงซัมเมอร์หน้าเหมือนกันดังนั้นนะครับในช่วงเวลาต่อจากนี้ของแมนยูเนี่ยเหมือนว่าแมวมองและก็บอร์ดบริหารนั้นกำลังพิจารณาแล้วก็ list รายชื่อของผู้เล่นตำแหน่งกองกลางที่พวกเขาจะเสริมทัพและคาดหวังว่าจะเสริมผู้เล่นที่เข้ามาแล้วทำให้ทีมสมดุลนั้นดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเมลสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูอาจจะทำพลาดครั้งใหญ่ในการย้ายทีมอีกครั้งโดยมีการเชื่อมโยงกับการเสียคอบบี้บิดูกองกลางดาวรุ่งให้กับสโมสรนาโปลี ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึง เนื่องจากเขาเนี่ยไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยในฤดูกาลนี้ แม้ว่าไมนูนั้นจะลงเล่น สองร้อย นาทีในเกมต่างๆ แต่ก็ไม่เคยได้รับความไว้วางใจจากรูเบน อโมริม กุนซือของแมนยูที่เป็นคนชอบใช้ระบบ สามสี่สาม ก็ตาม ว่ากันว่าสโมสรนาโปลีนั้นได้กลับมาแสดงความสนใจไมนูอีกครั้งหลังจากพลาดในการเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็มีรายงานว่าไมนูเองพร้อมที่จะย้ายไปเล่นที่นั่น หากได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้น โดยมีการพูดคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะอย่างจริงจังในช่วงเวลาที่ผ่านมา หากไมนูย้ายไปสโมสรนาโปลี การตัดสินใจของแมนยูนั้นอาจจะกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เนื่องจากเขาอาจทำผลงานได้ดีขึ้นในระบบที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของเขา ซึ่งไม่ใช่ระบบที่อาโมริมใช้อยู่ตอนนี้ ทั้งนี้สกอตต์แม็กโทมินีกองกลางของแมนยูที่เคยย้ายไปนาโปลีในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ช่วยทีมคว้าแชมป์เซเรียอาในฤดูกาลแรกและยังทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม สุดท้ายนี้การย้ายทีมของไมนูจะเป็นข้อคำถามของบอร์ดบริหารแมนยูว่าพวกเขานั้นดีพอหรือยังที่จะปั้นดาวรุ่งหรือเก็บดาวรุ่งเอาไว้ใช้งานนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ยโคตรดีมากเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีมาก และอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ